Alvisoat My Tarot ดวงความรักที่ดีสามารถออกแบบกันได้
สวัสดีครอบครัว Alvisoat My Tarot และคนที่ตามมาจากแฟนเพจ Facebook Tarot Love Reading ทุกๆท่านนะจ๊ะ ก็ขอบคุณสำหรับ หนึ่งพัน Subscribe นะคะ ที่ทำให้ช่องเราได้เติบโตกันมาเรื่อยๆ ขอบคุณทุกซับ support ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์คอมเมนต์ต่างๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้ช่องเราเติบโต วันนี้ออยก็จะมาอ่านไพ่ Weekly ครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม ให้ผลวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ ให้กับชาวธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟในเรื่องของความรัก โดยเราจะโดยเราจะแบ่งมาทั้งหมดสอง section นะคะ คือ section แรกคือสำหรับคนมีประเด็น คนมีคนคุย คนมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เรียกว่าความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ section ที่ สอง คือคนมีคู่นะคะ สามารถคลิกที่ description ด้านล่างได้เลย จะมี time stamp ทำมาให้แต่ละ section อยู่แล้วไปคลิกกันได้นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ว่ามันเป็นยังไง ก่อนอื่นต้องก่อนต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็น general นะ เพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ หรือไม่เกิดขึ้นกับคุณเลยก็ได้ เก็บคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ที่ตรงนี้ รับชมรับฟังเพื่อเป็นกระไรชีวิตนะจ๊ะ มาดูดวงกันเลย สวัสดีชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลและราศีกุมนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านไพ่พยากรณ์ให้เนาะ สิบห้า วันตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้านะคะ ก็จะมาเริ่มอ่านให้สำหรับคนมีประเด็นก่อน คนมีคู่ คนมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เฟสสองไปหาคนมีคู่เนาะ มาอย่ามาเริ่มอ่านไพ่กันก่อน ขอไพ่ Major Arcana หน่อย สองใบ ไพ่บอกว่า Wheel of Fortune โอเค เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีการเล่นตลกร้ายของความรักความสัมพันธ์ของคุณหรือว่าที่ผ่านมามันจะมีการที่มีบททดสอบอะไรบางอย่างขอให้คุณอดทน Strength ขึ้น เขาบอกว่าขอขอให้คุณอดทน แล้วก็พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองนิดนึง ตอนนี้กลายเป็นพายุที่โหมกระหน่ำ ใครบางท่านที่อยู่ในสถานะเออมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือความรักความสัมพันธ์อยู่ในช่วงของการสับราง หรือ <laughs> มันกลายเป็นความรักที่มันมีมากกว่าหนึ่งคนก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะฉะนั้นตัวคุณจะต้อง มีการพูดคุยแล้วก็ชัดเจนกับตัวเองว่าจะเลือกใครนะคะ อย่าให้มันคลุมเครือนะ Strength ออกมาบอกว่าช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาของการสับสน คุณยังไม่สามารถที่ชัดเจนกับใครได้ในตอนนี้ Wheel of Fortune มันอยู่ในตัวคุณนะคะ ว่าตัวคุณจะหมุนล้อแห่งโชคชะตาครั้งนี้เป็นอย่างไรนะคะ อืม อ่ะขอดูไพ่ Tarot card หน่อย Tarot card คะขอไพ่ energy หน่อยว่า สิบห้า วันนี้จะเกิดอะไรขึ้น สามดาบมันต้องมีการเลือกอะไรบางอย่างของใครบางคน ถ้าใครบางคนอยู่ในสถานะมือที่สามหรือมีบุคคลคุยมากกว่าหนึ่งถึงสองคนและตอนนี้เขากำลังหาความชัดเจนกับตัวคุณ คุณต้องเป็นฝ่ายเลือกแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้รถทุกอย่างมันจะชนกันอีกครั้งนึงแล้วต้องตัวคุณค่อนข้างจะต้องเลือกอะไรบางอย่างแล้วสำหรับใครบางคนที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นบุคคลที่มีความรักมากกว่าหนึ่งคนยังเป็นอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะจะต้องมีการเลือกได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้นะคะ อีกคนนึงเติมเต็มให้คุณเต็มที่ แต่อีกคนนึงเป็นคนที่คุณชอบนะคะ มันก็เลยเลือกยากนิดนึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ส่วนใครบางคนที่มีประเด็นกันนะคะ ที่ทะเลาะกันไปนะคะ มันจะมีโอกาสกลับเข้ามาพูดคุยกันนะ แต่ช่วงเวลานี้รอไปประมาณสิบวันหลังจากนี้น่าจะมีปัญหา toxic อะไรบางอย่าง กลางเดือนถึงปลายเดือนหน้าเนี่ยน่าจะได้มีการคุยกัน แต่ว่าช่วงหลังจากสิบวันเนี่ยสิบวันต่อจากเนี้ยคุณจะต้องไปรับรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับข่าวสารตัวเขาเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คนที่ไม่มีประเด็นรายการยังดูรักกันอยู่ก็ให้ระวังเรื่องของเวลาที่ไม่ค่อยมีให้กันเติมความหวานให้กันบ้าง พูดคุยกันบ้างหยอกล้อกันบ้างในเรื่องของความรัก มันดูตึงๆเพราะคนสองคนไม่ค่อยมีเวลาให้กันต่างคนต่างอยู่และมีใครบางคนที่ก่อนหน้านี้คืออยู่ด้วยกัน แล้วมันจะมีเหตุการณ์ให้ต้องแยกออกจากกันต้องไปเดินทางไปต่างจังหวัด หรือว่าต้องกลับบ้านแต่ก่อนอยู่ด้วยกันอยู่ดีๆกลายเป็นว่าตอนนี้อยู่คนเดียวทำให้คุณเริ่มเหงา ชาวธาตุลมบางท่านเริ่มเหงาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สี่ถ้วยสี่เหรียญขึ้นดูตอนนี้คุณรู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึกหน่อยกับใครบางคนที่เป็นคู่ครองคุณพอสมควรสำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องของความรักที่อยู่ในแบบคู่ครองที่ไม่มีอะไรกันมากอ่ะมันจะมีเรื่องอย่างนี้เข้ามาเกี่ยวข้องส่วนคนที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนที่คุณเลือกไว้กับคนที่อีกคนหนึ่งที่เขารอคุณอยู่คุณอาจจะคิดผิดกับคนที่คุณเลือกก็ได้เขาอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณแล้วเขาอาจจะเทคุณทิ้งก็ได้สุดท้ายแล้วคนที่พยายามมาตลอดน่ะเป็นคนที่คุณจะได้คบหาดูใจกันนะคะชาวธาตุลม อืม อาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้ที่จะมีประเด็นกับคุณช่วงนี้ที่เขาค่อนข้างที่จะรอคอยคุณอยู่นะสำหรับใครบางคนที่ทะเลาะกันแล้วก็มีความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนกันมันมีการแบบว่าอยู่ๆมันก็อิกนอกันเกิดขึ้นมันอยู่ๆมันก็ฟรีดกันไปอยู่ๆมันนิ่งอ่ะมันไม่มีอะไรที่ขยับเขยื้อนขยับเขยื้อนได้แล้วทำให้มันเป็นแบบว่าความรักมันสามารถเดินไปต่อได้เพราะว่ามันมีใครบางคนที่มันอยู่ในรูปแบบของมันมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อืม คบกันไปสักพักหนึ่งก็นิ่งกันไปอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ในเรื่องของความรักครั้งนี้ขอดูสปีขอดูไพ่ special card หน่อยสิ special card ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณคะ ไพ่ special card อยากจะพูดอะไรกับคุณ อือหือ Ace of Pentacles แปดเหรียญเขาบอกให้คุณอดทนค่ะ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ดี Queen of Pentacles สิ่งที่มันมีค่าเดี๋ยวเวลามันจะเป็นคนกรองให้คุณเอง คนที่คุณคิดว่าดีมันอาจจะไม่ดีอย่างที่คุณคิดก็ได้ ส่วนคนที่คุณคิดว่าไม่ใช่ มันจะมันจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้ สามดาบนะคะ ระวังเรื่องของคนที่เป็นอยู่ในรักสามเศร้า หรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์แบบผูกมัดมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป มันจะต้องมีการเลือกนะคะ ถ้าเลือกไม่ดีความรักก็อาจจะจบลงก็ได้นะ Ace of Pentacles ค่ะ ของมีค่ามันอยู่ใกล้ๆตัวค่ะ แต่ว่าคุณมักจะมองไม่เห็นเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ตัวมากเกินไป มันจะเสียไปแต่เมื่อมันจะรู้สึกเห็นค่าก็ต่อเมื่อคุณได้เสียเขาไปแล้วอ่ะ อืม อาจจะดีลกับชาวธาตุ <coughs> ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนหรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็เป็นไปได้นะคะ King of Cup ขึ้นชัดเจนว่าคนคนนี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างจะชัดเจนกับคุณนะคะ แต่คุณไม่เลือกเขาเขาก็เลยซึม แต่คุณไปเลือกอีกคนหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องของความรักมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ใครบางคนที่มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ ช่วงเวลานี้ยังนิ่งๆอยู่ แต่ว่าหลังจากนี้ประมาณ สิบ วันน่าจะดีขึ้น เขาบอกให้คุณตอนเนี้ยให้พยายามใจเย็นๆสงบสติอารมณ์ตัวเองดีๆ แล้วก็พยายามเห็นคุณค่าตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วมันจะดึงดูดพลังพวกเนี้ยมันจะดึงดูดให้เขากลับเข้ามาหาคุณเองนะคะ อืม Page of Swords ช่วงเวลานี้คุณไม่นิ่งอ่ะ ช่วงเวลานี้คุณเป็นคนที่เออใช้อารมณ์เก่งขาดเหตุผลอยู่บ่อยครั้งทำตามอารมณ์ซะส่วนใหญ่ ไม่คำนึงถึงผลลัพธ์ที่ตามมา มันเป็นเด็กถือดาบถือดาบที่คึกคะนองกับตัวเองมากเกินไป เหมือนลูซิเฟอร์ที่หยิ่งผยองอ่ะ อืมในเรื่องของความรักอย่างเนี้ย มั่นใจตัวเองมากเกินไประวังตกลงมา The Sun ออกมาบอกว่าพลังงานความรักดีๆมันมีนะ แต่ว่าตัวคุณอ่ะ มันเหมือนมีเส้นผมบังตาอยู่อะเพราะฉะนั้นให้คุณลองไปตัดปรับโฟกัสตัวเองดูดีๆว่าใครบางคนที่คุณดีลอยู่เขาเป็นคนที่ดีไหม Ace of Cups มันบอกว่ามันมีพลังงานดีๆอยู่ข้างๆตัวคุณน่ะ แต่ไม่ใช่รูปแบบของคนที่คุณเลือกอ่ะ มันเป็นคนที่คุณที่คุณลืมเขาอ่ะ เออ นั่นแหละในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไปเช็คเอาว่าคนคนนั้นเป็นใคร เขาอาจจะนอยกับคุณอยู่ก็ได้ที่คุณไม่เลือกเขา แต่คุณไปเลือกอีกคนหนึ่ง แล้วเขาก็อยู่ในรูปแบบนิ่งๆ รอให้คุณกลับมาคุยกับเขาอยู่ช่วงเวลานี้ อ่ะ ขอดู Main Energy ไพ่ Romance Angel Oracle Card หน่อย อืม Keep me your open mind ค่ะ เขาบอกว่าลองเปิดใจดู ลองเปิดใจแล้วลองมองให้เห็นให้ลึกไปถึงข้างในใจของใครบางคนที่คุณเลือก มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่คาดหวังว่ามันจะมีก็ได้ คุณอาจจะเลือกผิดก็เป็นไปได้นะคะ Return your efforts เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้มันจะมีการที่ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปเกิดขึ้น มันจะมี energy อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเห็นใครบางคนที่เขาชัดเจนกับตัวคุณจริงๆ เขา take action กับคุณจริง Free yourself เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีอยู่ในช่วงของเวลาบางอย่างที่ตัวตนของใครบางคนได้ตื่นรู้ให้คุณเห็นว่าคนคนนี้จริงๆเนื้อแท้เขาเป็นแบบนี้นะ คุณรู้สึกอย่างนี้อย่างนี้นะ เออสำหรับใครบางคนที่อยู่ในสถานะมือที่สามนะ เราจะไม่ค่อยเจาะสำหรับคนที่มีประเด็นทะเลาะกัน เพราะว่าเราได้บอกไปแล้วว่าอีกสิบวันมันน่าจะมีข่าวสารอะไรกลับมา แล้วก็กลางเดือนหน้าหลังจากปลายเดือนกลางเดือนหน้าเป็นต้นไปมันจะมีการพูดคุยกัน ส่วนคนที่รักกันดีอยู่ก็ให้ระวังเรื่องของ การที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แล้วก็การที่เข้าใจกันผิดอยู่บางช่วง แต่ว่าเราอิงไปที่คนที่มันมีลักษณะคบซ้อนมากกว่าสองคนเนี่ย อืม มากกว่าหนึ่งคนสองคนขึ้นไปเนี่ย คุณจะต้องดูดีๆนะ ว่าใครบางคนเขา take action คุณมากที่สุดคนคนนั้นแหละ เขาจะเป็นคนรักของคุณนะคะ โอเค ขอดูไพ่ Romance Angel Oracle Card หน่อยสิ อืม Romance Angel Oracle Card ไปแล้วพูดผิด ขอดูไพ่ลัคนาราศีหน่อย โอเค ราศีที่มีประเด็นกับคุณอาจจะเป็นชาวราศีธนูนะคะ Birth chart ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เขาราศีธนู อืม มันช่วงเวลากลางคืนอาจจะแบบเบลอๆแล้วแหละ เพราะว่านี่ก็ตอนประมาณตีสองแล้ว ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เช็คลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่เว็บใต้ description นะคะ Virgo ราศีกัน Pisces ราศีมีน Scorpion ราศีพิจิก Birth chart อยู่ในราศีดิดังต่อไปนี้นะคะ เมษสิงห์ธนู มิถุนตุลกุม ราศีกัน ราศีมีน และราศีพิจิกก็เป็นไปได้ ไปเช็คได้ที่เว็บด้านล่างที่อยู่ description นะคะ มีเว็บให้ไปกรอกอยู่แล้วก็ไปเช็คเอา อือฮึ โอเค ขอดู คนโสดหน่อย คนโสดชาวราศีธาตุลมมันจะมีใครเข้ามาในช่วง สิบห้า วันนี้ไหมคะ ขอดูไพ่ Major Arcana เซตอนิเมะดาบอสูรหน่อย ฟุ๊บอ้าว The Magician ขึ้นนะคะ จะได้มีการพบรักกับใครบางคนแบบปุบปับนะ อืม Judgment ขึ้นด้วย เป็นคนที่ เออ คนที่ไม่เคยไปขออะไรบางอย่าง ซึ่งกันและกันได้มาเจอกันในช่วงเวลานี้ เป็นคนที่ตรงท้ายตรงสเปคคุณก็ได้นะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาได้มีโอกาสเข้ามาหาคุณแล้วในช่วงเวลานี้ Judgment เป็นไพ่ของการที่เทพธิดาพยากรณ์พิพากษาให้คุณสองคนได้มาเจอกัน เป็นการแบบว่าได้พบปะคนรู้ใจคนถูกใจก็เป็นไปได้นะคะ ชาวธาตุลม Judgment ไอ้ The Magician ขึ้นเนี่ย เป็นไพ่ของการที่มีการพบปะ มีการพูดคุย มีการแบบหยอกล้อของใครบางคนที่เข้ามาจีบคุณในช่วงนี้ อืม ไพ่พลังงานดีอยู่ อ่ะ ขอดู Tarot card หน่อยสิ Tarot card ค่ะ ขอดูไพ่หน่อยสิว่าคนโสดชาวธาตุลมเป็นยังไงบ้าง ห้าไม้เท้า ยังลบล้างกับตัวเองอยู่ว่าจะเอาไงกับความรักครั้งนี้ดี ไปไม่ถูก โซเมตขึ้น คนรักเก่าๆกลับเข้ามา หรือจะมี new brand ใหม่ๆที่เคยรู้จักกับคุณ แต่ไม่เคยพัฒนาความรักความสัมพันธ์กันได้เข้ามาคุยกับคุณในช่วงนี้ Strength เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอีโก้สูง ก้าวร้าวเล็กน้อย ดูความมีความเป็นผู้นำ แล้วก็มีเสน่ห์ อาจจะดีลกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เอ่อ ไพ่ เด็กถือดาบนะคะ ความคึกคะนอง ความที่ เย่อหยิ่งของใครบางคนที่ทำให้เขาเข้ามาหาคุณช่วงนี้ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นั้นที่ว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักใครเข้ามาคุณค่อนข้างจะมีเชิงอะค่ะ เออ หกเหรียญนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ Temperance มีการติดต่อสื่อสารจากสื่อโซเชียลมีเดียหรือรักทางไกลนะคะ เป็นแบบว่า past life relationship นะคะ รักทางไกล สื่อโซเชียลมีเดีย อาจจะเจอพวก The Keeper พวกที่ไม่หลอกลวงก็มีเข้ามาเหมือนกันตอนนั้น เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆแล้วค่อยๆเลือก อืม คุณระแวงอ่ะ เออ สัญชาตญาณดิบคุณบอกเองว่าคุณระแวงกับคนใหม่ๆที่เข้ามาอยู่แล้ว สี่ถ้วยขึ้นชัดเจนว่าตัวคุณก็เบื่อหน่ายกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ The Wheel of Fortune นะคะ ความรักความสัมพันธ์จะมีการเล่นตลก จะมีการแบบว่าเหวี่ยงใครบางคนมาให้คุณได้เจอกัน แล้วได้อยู่คุณก็ feel good กับคนคนนี้ขึ้นมานะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีเต็มไปได้ว่าอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ก็เป็นไปได้ แต่ตัวคุณน่ะมีเชิงเยอะ คุณนิ่ง ช่วงนี้คุณนิ่ง แต่ดูๆมีคนเข้ามาแหละ อยู่ที่ตัวคุณว่าตัวคุณจะเปิดใจรับคนคนนี้เข้ามาไหม ขอดูไพ่ Special Card หน่อย Special Card Special Card จะจะบอกอะไรกับคุณนะ โอ้ย เอามาเยอะเกิน ทีละใบแล้วกัน อืม Nine of Swords คุณกำลังคิดมากอะไรบางอย่างอยู่ คุณคิดว่าคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ เคย เข้ามาในรูปแบบของการที่คุณทำให้คุณเครียดอ่ะ เออ The Chariot รักทางไกล คนรักเก่าๆ ชาวต่างชาติ ต่างแดนต่างภาษา Six of Wands อืม คนอายุน้อยกว่า คนต่างแดนต่างภาษา รักทางไกล ต่างจังหวัด อะไรก็ได้ที่อยู่ไกลๆคุณอะ The Emperor เป็นคนนิ่งๆ และค่อนข้างว่าเป็นคนที่อายุห่างจากคุณ สองถึงสาม ปี เด็กกว่าก็ได้ แก่กว่าก็ได้ อืม Justice ชาวธาตุลม บางท่านที่มีประเด็นอยู่ Ten of Wands รู้สึกว่าความรักครั้งนี้ที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณเครียดอะ คนเก่าๆที่คุณเคยคุยก็ได้นะที่อยู่เป็นรักทางไกลแล้วนี้เขากลับเข้ามาหาคุณแล้วคุยกันไปคุยกันมามันรู้สึกว่ามันมีทำให้คุณยิ่งเครียดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ Knight of Wands อืม ห้าเหรียญ คุณยังเจ็บอะไรบางอย่างอยู่ The Tower โอเค ฟันธงให้เลยว่าที่เขาเข้ามาอาจจะเป็นคนเก่าๆที่เคยทำให้คุณ toxic หรือตัวคุณอาจจะมีเรื่อง toxic ที่ยังลืมใครบางคนไม่ได้แล้วเขากลับเข้ามาแล้วคุณยังไม่พร้อมที่จะเออไปหนักกับใครตอนนี้ เพราะว่าคุณเจ็บปวดแล้วมีปมกับความรักที่มันเป็นแบบความรักรักทางไกลเกิดขึ้นบ่อยๆ แล้วพอเจอคนคนนี้คุณรู้สึกเครียดเข้าไปอีก เพราะว่าคุณต้องเจออะไรที่แบบว่าเฮ้ยมันดีทุกอย่างนะเว้ยแต่มันเป็นรักทางไกลแล้วคุณกลัวว่าความเป็นไปได้อะมันน้อยนิดที่จะได้คบกันนะเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ตัวคุณเลยเครียดมันถึงขึ้น The Tower แล้วขึ้นไพ่เก้า ดาบขึ้นมา โอเค ขอบคุณ The Tower ค่ะที่มาขยายให้ตอนจบ ขอดูไพ่ Romance Angel Oracle Card หน่อย Oracle Card ค่ะ ช่วงเวลานี้อยากจะบอกอะไร อืม Chemistry ค่ะ พลังงานเคมีบางอย่างที่จะได้ดึงดูดซึ่งกันและกันเข้ามาของคู่ของคุณ Attention แรงดึงดูดอันแรงกล้า ความน่ารักของคุณดึงดูด Romantic Feeling Heart in Love เข้ามาหาตัวคุณ Chemistry Magic Card อะไรบางอย่างที่เป็น Emotional ที่มันค่อนข้างที่จะอารมณ์คลิกกันเคมีคลิกกันได้มาพูดคุยกันในช่วงเวลานี้ มันเป็นโลกของคนสองคนที่ได้มาเจอกันในช่วงเวลานี้ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ซึ่งชัดเจนว่ายังไงคุณก็หนีไม่พ้นหรอกค่ะ ถ้าคนคนนี้เข้ามาหาคุณ เหมือนติดกับดักเลยแหละ เออ ขอดูไพ่ พลังงาน ลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ราศีเขาหน่อยว่าอยู่ในราศีอะไร สามารถเช็คได้ที่เว็บด้านล่างใน description นะคะ จะมีเว็บปัก timestamp ให้อยู่แล้วไปเช็คกันได้ อ่า ชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกร Capricorn ราศีมังกร Taurus ราศีพฤษภ ชาวธาตุดินเก่งนะ ธาตุน้ำค่ะ มิ กรกฎพิจิกมีน เริ่มเบลอละ ชาวราศีธนู ชาวราศีกรกฎ Cancer ค่ะ เบอร์ช้าอยู่ในราศีดังต่อไปนี้นะคะ กรกฎพิจิกมีน ธนู พฤษภกันย์มังกรนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไปเช็คราศีกันได้นะคะ ที่เว็บด้านล่างใต้ description นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนิทานหนึ่งเรื่องหรือเรื่องเล่าหนึ่งเรื่อง ในการพยากรณ์ไพ่ครั้งนี้นะคะ ขอให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่คุณหวังนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ ขอบคุณ หนึ่งพัน Subscribe นะคะ ที่ทำให้ช่องเราได้เติบโตไปด้วยกันนะคะ แล้วก็วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษอีกทีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ